ซูเปอร์วิตามินโรออนนะคะอยู่ที่สยามสุขวิย์วัน,นะค่ะวันนี้มาในฐานะพรีเซนเตอร์ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับว่าวันที่มันมาพรอมกับเขาทำอะไรยังไงอะไรบ้างคืออันนี้มาพูดในฐานะแบบคนใช้จริงค่ะก็ทางแบรนด์ได้ส่งมาให้ใช้สักพักนึงแล้วเนาะแล้วพอเราใช้เรารู้สึกว่าเฮ้ยใต้วงแขนเราดีขึ้นกระจัดใสขึ้นนะคะคือใช้อย่างตอนนี้คือ เดียวแคสก้ามอะไรอย่างเงี้ยได้มากขึ้นเที่ยวสนุกขึ้นถ่ายรูปสนุกขึ้นอะไรไมีสีเสถียคลิดรับอะไรยังไงมาสำหรับตัวนี้ค,คือเขาจะมีส่วนผสมจากธรรมชาตินะคะคือเขามีทั้งใดอาซีนามายแล้วก็ P H A เป็น natural P H A ที่ช่วยผัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนไม่ทำลายผิวให้หมองคล้ำค่ะก็ช่วยบำรุงแบบแน่นเลยสำหรับผิวใต้วงแขนให้กระจัดใสขึ้นภายใน5วันไหนที่บอก ชั่วโมงเลยใช่ทุกทุกพๆทุกๆวัยเลยจริงๆแล้วก็มีกลิ่นหอมแบบฟลอรัลแบบดอกไม้ธรรมชาติอะไรอยากให้มาลองกันเพราะว่าตอนนี้มีวางขายฟีมแอนบอยแล้วด้วยราาคีสำหรับใครที่สนใจอะไรยังไงสำหรับใครที่สนใจนะคะแนะ่ยนาอยากให้แบบเป็นที่รู้จักจริงๆนะคะสำหรับวีไวซ์ซูเปอร์วิตามินโรออนนะคะยังไงก็มาลองกันได้อย่างที่บอกว่าตอนนี้มีวางขายฟีมแอนบอยแล้วนะคะออนไลน์ก็มีหรือว่าติดตามในอินสตาแกรมเฟซบุ๊กแล้วก็ติ๊กต็อกของวีไวซ์ไทยแลนด์ได้เลยค่ะ แบงกลับมาใช่เพราะว่าเขาไปเรียนภาษาสามเดือนค่ะก็ไปทั้งไปส่งแล้วก็ไปรับกลับมาด้วยใช่ที่นี้ก็สนุกดีค่ะได้ไปเห็นพัฒนาการภาษาอังกฤษของแบงคิตตีเนาะเขาก็ดูมั่นใจ ตีกันเพื่อนต้องมาห้ามอะไรมากกว่าใช่ใช่ค่ะลุๆกๆเพื่อนก็นจะมีน้อยแน่เพราะว่าสามเดือนเราไม่ค่อยได้เจอเราก็ขุดรูปเก่าๆที่เราเคยถ่ายมาลงประมาณว่าเออให้ได้เห็นหน้าคาตากันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้จะไปทำคอนเทนต์ไปฮ่องกงค่ะก็เดี๋ยวอาจจะมีรูปมาฝากเรียกว่าเป็นคล <น S 2> ิปกระชับรักนะคะไปสี่คนห้าคน trong liên hương nhiều เรื่อยในทุกๆคลิปอะไรเงี้ยกับสถานการณ์ที่เราต้องเจออะไรเงี้ยรู้สึกว่าการไปเที่ยวกันบ่อยๆก็เป็นการกระชับ ที่บ้านไม่ค่อยอยากเจอใครอะไรเงี้ยก็จะมีปรับกันเรื่องนี้นิดหน่อยค่ะแบบบางทีเขาชวนเราออกไปเยอะมากๆเราก็เหนื่อยอะไรเงี้ยแล้วเราหมดมาคุยกันว่าแบบแกวันนี้ฉันแบบไม่ไหวแล้วฉัน30แล้วฉันอยากอยู่บ้านแล้วอะไรเงี้ยบางทีมันก็ปรับกันเรื่องนี้มากกว่าแต่ก็ไม่ใช่เรื่องอะไรแบบรายแรงค่ะก็ค่อยปรับกันไปแค่ไลฟ์สไตล์มันแบบตักกันนิดหน่อยอะไรใช่ไม่เป็นปัญหาแน่นอนแน่นอน